บทบาทพระเอกมาฟังบทบาท
อ่ะมาฟังบทบาท
เอานางเอกมานะ
ค่ะ
ได้หรอกนางเอกก็พูดง่ายๆ
ค่ะค่ะ
หนีพ่อ
ค่ะค่ะ
มารอแฟน
ค่ะค่ะค่ะ
แต่พูดตามพี่ได้หนีพ่อ
หนีพ่อ
มารอแฟน
รอแฟน
รอนานแล้ว
รอนานแล้ว
มดกัด
มดกัด
บวมหมดเลย
บวมหมดเลย
แค่นี้ของเราพระเอกเข้ามา รอมารอนานไหม
มารอนานไหม
รอนานแล้ว
รอนานมาก
ไปไหนมา
ไปไหนมา
รถติด
รถติด
โอเคพอเสร็จปุ๊บตัวโกงเข้าทำอะไรกัน
เล่นตลก
ฮะ
ถามผมเนี่ย
ใช่ตัวโกงเข้า
อ๋อให้ผมพูดเหรอ
เออ
ฟังผิด ผมไม่รู้
ถามว่าทำอะไร
อ๋อทำอะไร
เดี๋ยวแฟนฉัน
นี่แฟนฉัน
เฮ้ยแล้วแต่ผู้หญิงเขา
เฮ้ยแล้วแต่ผู้หญิงเขา
อย่างนี้ต้องแทง
อย่างนี้ต้องแทง
แล้วก็เอามีดแทง
แทงแทงปุ๊บ
แค่นั้นเอง
อ๋อ
บทบาทมีแค่นั้นเอง
ได้
โอเคพร้อมไหมฮะ
ได้ค่ะได้
อ่าเดี๋ยวเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเครื่องปั่นก่อนอ่ะเครื่องไฟมาไปกัน โอเคเครื่องไฟไปแล้วนะนางเอกมาแล้วห้าสี่สามสอง
อ๋อ มารอแฟน รอนานแล้ว มดกัด บวมหมดเลย
พระเอกมา
มาแล้ว รอนานไหม รถติด
รอนานมาก
กองมากอง กองมากอง
กำลังคุยกับแฟน
ไอ้สัตว์
แย่งแฟนฉัน ให้ผู้หญิงเขาตัดสินใจเองดิอย่างนี้ต้องแทง อ่า
ลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลย
<laughs>
โอ้ย นั่นอะไรเรา
รอดเมื่อกี้รอดยังไงรอดยังไงเมื่อกี้รอดยังไงนะ
รอดไงดูดิ
เมื่อกี้รอดยังไง
มาเร็ว
รอดโชว์รอด
ทีทีทีละคนต่อกัน
ตรงนี้ตรงนี้อ่า
เห็นนม
พบกันใหม่ครับกับพวกเราชวนชมเจอกันใหม่ชุดหน้าครับสวัสดีครับ